เดี๋ยว
ไปพู
ขึ้นภู
แต่ว่า พูดแล้วก็ออกไปมันทางลัดอยู่แต่มันไกล
เดี๋ยว ฟัง เขานี่แกมีควายอยู่เกือบ10 กว่าตัว19 ตัวแกมีขนำไหม
เมื่อคืนนี่ไปทางลัดทำไมทางลัด
ทางลัดบ่
บ่ทำถนนบ่ แต่ว่าจะไปทางลัดบ่
ทางลัดก็ที่แล้วอันวางโค้ง ภาคสะพานเป็นนั่นนะครับมีทางลงที่นาอยู่
แล้วเขาไป บ้าน
มีอยู่แต่นี้มือมันไม่มีแล้ว
นี่ ผู้กำกับว่าไม่กล้ามาทำเพราะมันอยู่ในชุมชน
แม่นครับ
เขามีเรื่องหนึ่งจะถามนายว่า ถ้าผลตรวจเขม่าวดินปืนออกมาเนี่ยมันมีเขม่าวดินปืนในมือเองเนี่ยเองรับไหม
รับตัวครับจะได้มันคาเลยแต่ว่า
คาก็ใช่หมายความว่าเราเป็นคนทำสิ
ที่ผมจะ ชื่อเล่นผมครับ
เอางี้พี่เดย์กับแบงก์กับฮอต
รถสวนเดียวอยู่นี่ครับเพิ่นมาที่สวน
เดี๋ยว หลังจากนั้นหลังจาก สองทุ่ม 12น่ะมันมีรถคันไหนที่วิ่งออกไปกล้องอาจจะเมมอาจจะเต็มบ้างเป็นบางหลัง ไปดูดีว่า
ไอ้ที่รักมาตนชนะผู้เจ้าของนะครับ เพิ่นจกน้ำไม้มันลึกครับ มันบ่มีทางรถเที่ยวนะครับ มันลึกเลยก็ไอ้เพิ่นจะตัดกันแต่มาโดดลงหาชนะเพิ่น บ้านของผมครับ
ก็หลังนี้อยู่แต่ผู้กำกับดูแล้วเนี่ย วิธีการยิงคือยืนอยู่ข้างล่างและยิงขึ้นข้างบน
ครับ
ไม่ใช่ถ้าตาทองยืนอยู่บนบ้านยิงลงไปเนี่ยมันต้องไปถูก พื้น ถูกแป้น ตัวนี้มันเอง ไปเป็น ปืนเป็นปืนลูกซองแล้วนี่
เป็นลูกซองครับ ผมว่าเคยเห็นเขายิ้มที่ผมอยู่หรอว่าในเฮือนอันนั้นครับในเฮือนที่ผมขาด
เป็นเรื่องไหน
เขายิ้มที่ผม เมื่อหลังจากนั้นเขาก็ยิ้มพอพบผมที่นี่เขาก็ยิ้มที่ผมอยู่
เองไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่ต้องฆ่าพ่อใช่ไหม
ไม่มีครับโอ้ยผมจะขาพ่อผมได้จังได้ผมยัง ควบคุมได้นะครับ แต่ผมเมากันเลยครับ ผมไม่ได้เฮ็ดแล้วครับผมขาย
แล้วมันกระตรงกับวันที่เป็นครอบครัวนั้นเสียด้วยใช่ไหม
ครับครับตรงเลยครับ
เหตุการณ์วันนั้นมันเป็นยังไงมันทุกคนต่างมีอาวุธบ่
ครับผม
เราก็มีมีดเจ้าก็มีมีด
เพิ่นมีด้ามเสียมเพิ่นกับมามี เพิ่นกับมาตัดหญ้าอยู่ตามนาเพิ่นอยู่นี่ครับเพิ่นก็มีเหมือนเครื่องตัดหญ้าตัดหยัง แต่ว่าเพิ่นนั่นถือด้ามถือ เสียมไป สิไปตีผมล่ะไปตีผมนะครับ ผมก็มาที่นาพอดี ผมก็มาที่นาผมก็ จอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วไปลุกกกไม้ถิ่ม ปลูกไม้นั่นถึง
สรุปแล้วเนี่ยดินตัวนั้นคือดินสองงานเนี่ยเป็นดินของใครตอนนี้
เดี๋ยวนี้จะเป็นของเขาแล้วครับ เขาอ้อมหัวนะเขาอ้อมหัวก้อนผมจะออกมา จากเมืองจาก เพราะผมเตือนผมก็ไม่ได้โต้แย้ง
ที่แรก
ไป